สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก ผมขอแนะนำ INDEX Gamecenter เป็นเว็บบริการเติมเกมที่มีเกมต่างๆ ให้ทุกคนเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น League of Legends ROV Teamfight Tactics หรือ Wild Rift และเกมดังอื่นๆ อีกมากมาย มีโปรโมชั่นและข่าวสารต่างๆ เกี่ยวกับเกม หากเพื่อนๆมีคำถามหรือสงสัย สามารถทักไปที่ INDEX Gamecenter บริการรับเติมเกมราคาถูก เพจจริงผู้ติดตาม 40,000 มีแอดมินคอยบริการตลอด 24 ชั่วโมง เพราะความสุขของลูกค้า Index พร้อมเปย์ ก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณทุกคนสำหรับ 1,000 sub อีกครั้งหนึ่งจริงๆ อยากขอบคุณทุกคนมากครับ ก็วันนี้เนี่ยวันที่ทุกคนรอคอยนะตั้งแต่คลิปแรกๆเลยมั้งสอนเล่นแต่ละเลนอ่ะ วันนี้ก็มาถึงเลนของ ADC ครับทุกคน ผมก็ได้ไปสอบถามเพื่อนๆของผมมาแล้วว่าเล่นยังไงส่วนใหญ่นะ เพราะผมมันเป็นคนที่ไม่ค่อยได้เล่น ADC อยู่แล้ว เลนอื่นเนี่ยเล่นเป็นหมดเลยยกเว้น ADC จะค่อนข้างลำบากนิดๆหน่อยๆก็ไปถามเพื่อนถาม แบบเอาความรู้มาให้เพื่อนๆทุกคนอีกครั้งแล้วกัน ก็ขอบคุณทุกคนมาก เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเราเข้าไปดูในเกมกันเลยครับ ก็มาเริ่มกันที่อย่างแรกนะครับ การเข้าเลนครับทุกคน เราพยายามเข้าเลนให้เร็วที่สุดครับ เราจะได้คุมพื้นที่ตรงนี้ให้ได้เร็วที่สุดครับประมาณนี้ แต่เราก็ต้องดู support ฝั่งตรงข้ามด้วยนะ เช่นอีกฝั่ง support เขาเป็นพวกตัวละครอย่าง Blitzcrank เป็นไบค์เป็นตัวละครที่มันสามารถดึงได้เนี่ยเราก็อย่ามาอยู่ตรงนี้จะดีกว่า เราก็สามารถปักวอร์ดตรงนี้ทุกคนเห็นไหมกันเขาเดินเข้ามาเขามาดึงเราอะไรทำนองนี้ครับสำหรับการเล่น ADC นะ จะอันตรายมากๆครับ แต่ถ้ากลับกัน support เราเป็นไปเป็น Blitzcrank อย่างเงี้ยเราก็สามารถเดินเข้ามาในนี้ได้เลยอาจจะปักวอร์ดในนี้ก่อนก็ได้ปุ๊บนี่ถ้าสมมติเราไม่เห็นศัตรูใช่ไหมเราค่อยเดินเข้าไปหลบอยู่ในนี้กับ support ประมาณนั้นครับต้องดูด้วยนะว่าเราเล่น ADC เป็นตัวไหนเล่น support เป็นตัวไหนประมาณนี้ครับไม่ได้ทุกเกม เช่นแบบ ADC บางตัวตีค่อนข้างที่จะเบาต้นเกมเนี่ยเราก็ไม่สามารถเข้ามาทำแบบนี้ได้นะ ต่อให้ support เราเนี่ยเป็นตัวดึงก็ตาม อาจจะเรียกแฟดเขาได้นิดๆหน่อยๆแต่เราไม่สามารถฆ่าเขาได้ประมาณนี้ครับ ถ้าตัวละครเป็นแบบ Thresh กับ Draven อย่างเงี้ย เวลา Thresh มาใช่ไหม เราสามารถเฟเขาเข้ามา Draven ก็สามารถตีตอนเวล1มี skill 1ตีฆ่าศัตรูได้เลยประมาณนี้ครับมันแล้วแต่เกมแล้วก็แล้วแต่ตัวนะ เพื่อนๆก็สามารถดูได้ครับว่าต้องเล่นยังไงประมาณไหน ประมาณนี้ ถ้า support กับเราเนี่ยตัวละครค่อนข้างที่จะบางครับ เช่นแบบเนี่ยอาจจะเป็นจินแบบที่มันจะยิงช้าๆหน่อยอะไรเงี้ย เราก็ไม่ควรมาอยู่ในพุ่มอย่างเงี้ยละสมมติอะต่อให้เราอยู่พุ่มนี้ใช่ไหมแล้วเรายังไม่มีวอร์ดเนี่ยก็อันตรายอีกเช่นกัน เช่นอีกฝั่งเนี่ยอาจจะดึงเราเข้าไปหรืออาจจะแบบเข้ามาฆ่าเราได้เลยประมาณนี้ครับสำหรับ ในการยืนเลนแล้วก็การปักวอร์ดในเลนสำหรับ ADC นะมากันที่อย่างต่อไปครับทุกคนอย่างต่อไปเนี่ย การ เคลียร์ minion ครับทุกคนเราพยายามตี minion อะให้เร็วที่สุดในช่วงต้นเกมให้เราเวล2ก็คือมันจะเป็น wave แรกใช่ไหมถ้ามี support นะ wave แรกตายแล้วก็อีกตัวหนึ่งจาก wave 2ไอ้ wave 2มาปุ๊บแล้วเราฆ่าตัวแรกของ wave 2อะมันจะเวล2ทันที แล้วพอเวลาเนี้ยเราก็สามารถเดินไปปักวอร์ดตรงนี้ทุกคนเราเล่น ADC ใช่ไหมปุ๊บเคลียร์ wave หมดแล้วถ้าเราเคลียร์ wave ก่อนเราก็จะมีเวลาไปทำอย่างอื่นมากกว่าครับทุกคนนี่ เวลาส่วนใหญ่นะที่เท่าที่เล่นกันนะส่วนใหญ่ก็จะมาเดินกันอยู่ในพุ่มนี้ทุกคนแล้วเราก็ปักวอร์ดไปจิ้มทีนึงเห็นปะ แล้วอีกฝั่งเขายังเคลียร์ wave อยู่ตรงนี้ ผมมีโอกาสตีอันนี้ของเขาได้ ทุกคนผมก็ตีปึ้ม เห็นปะ ปักวอร์ดตรงนี้แล้วก็ตีเห็นไหมเราก็เห็นว่าอีกฝั่งมี Gromp อยู่ อันนี้เราก็สามารถช่วยทุกเลนได้เลยว่าป่าเขาจบที่ไหน สมมติว่า ผมเคลียร์ wave เสร็จปุ๊บผมมาตีอันนี้ แล้วตีวอร์ดเข้าไปแล้วเราเห็นว่า Gromp มันยังอยู่เนี่ย ถ้าเราเห็น Gromp อยู่แสดงว่าป่าเขาอะเริ่ม red แล้วก็จะมาจบ blue ทุกคน get ปะ ประมาณ wave 2ประมาณนี้ ถ้าสมมติว่าเราตีไปเนี่ยแล้ว Gromp หายก็แสดงว่าป่าเขาอะตี blue แล้วก็มาตี Gromp แล้วก็จบที่บน เราก็สามารถบอกเพื่อนร่วมทีมได้ว่าเออป่าจบบนนะ ถ้าแบบ Gromp อยู่ก็คือป่าจบล่างป่าจะจบที่เลนเราครับ ถ้า Gromp ไม่อยู่แล้วเนี่ยก็คือป่าจะจบที่เลนบนประมาณนี้มันสามารถช่วยทีมเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆครับสำหรับ ADC นะ แล้วก็ support ช่วยๆกันเนี่ยเข้ามาปุ๊บเคลียร์ wave แล้วก็ปักวอร์ดแล้วก็ยิงไปเห็น Gromp ได้ประมาณนี้ครับ ส่วนในกรณีที่เราจะ safe เล่น safe safe ในเลนเนี่ยทุกคนมันจะมีวิธีปักวอร์ดอยู่ 3 วิธีนะ อันดับแรกอย่างที่บอกไปก็มีตรงนี้ใช่ไหมเราสามารถปักตรงนี้ได้ถ้าเราแพ้เลนสมมติว่าเราอยู่ในกดอยู่ในป้อมเนี่ยโดนอยู่ในป้อมใช่ไหมเราสามารถปักตรงนี้ได้ เพราะว่าตรงนี้เป็นมุมที่ป่าเนี่ยมาค่อนข้างที่จะบ่อยครับเช่นแบบเราก็จะไม่รู้ใช่ไหมเพราะมันเป็นแบบพุ่มที่อยู่ใกล้ที่สุดอะไรเงี้ยป่าเขาก็จะอ้อมมาปุ๊บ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 มาอยู่ในนี้ประมาณนี้ แต่ถ้าเราอยู่กลางๆเลนช่วยกันอย่างเงี้ยแบบว่าเออ ไม่ค่อยเกิดอะไรขึ้นมากมายจะแนะนำปักเป็น2ที่คือตรงนี้ครับ นี่ ประมาณตรงนี้ เราจะเห็นทางแม่น้ำนะสมมติป่าเขาตีปูใช่ไหมแบบปูบางทีมันเดินมาตรงนี้ปุ๊บเราเห็นป่าเขาตี เราก็สามารถถอยกลับเข้าไปในป้อมทันได้ประมาณนี้ครับ ส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับจะลึกหน่อยนะค่อนข้างที่จะลึกอาจจะให้ support นะเข้ามาปักแล้วเราก็เดินมาเป็นเพื่อนเขาก็ได้คือตรงนี้ อันนี้เราจะเห็นทาง buff ฟ้าทาง Gromp ประมาณนี้ครับก็จะปลอดภัยเนี่ยค่อนข้างที่จะมากนะเช่นแบบฝั่งอีกฝั่งป่าเขาฟาร์มฟ้าเสร็จใช่ไหมเขาต้องมา gank ล่างอยู่แล้วเราก็สามารถถอยแล้วก็แบบบีบให้แบบอีกฝั่งดัน wave เข้ามาได้ประมาณนี้ครับแล้วเราก็รีบเคลียร์ประมาณนี้เลยนี่ปักตรงนี้1 2แล้วก็ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็สำคัญอีกเช่นกันเวลาโดนอยู่ในป้อมนะสมมติว่าแบบ minion เขา wave เข้ามาแล้วใช่ไหมแล้วเราแบบกำลังจะแพ้แล้วอะแบบเราเลือดเหลือกระตึงเดียวอะไรเงี้ยเราก็สามารถมาวอร์ดตรงนี้ได้ ตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่ป่าเนี่ยมาค่อนข้างที่จะบ่อยเขาจะมาอยู่ตรงนี้ก่อนปุ๊บ เสร็จแล้วเขาอาจจะมาข้างหน้าหรือข้างหลังก็ได้ข้างหลังเขาก็จะอ้อมมาตรงนี้ปุ๊บเห็นไหมเขาก็สามารถเข้ามา gank เราได้ละ นี่ เขาก็จะมาแอบอยู่หลังป้อมพอเราจะตีฟุตปุ๊บเนี่ยเขาก็สามารถเป็นลีซินนะเขาก็ skill หนึ่งเข้ามาเตะเตะตายได้ประมาณนี้ครับก็จะมีมุมนี้1มุม ปุ๊บ แล้วก็ตรงแม่น้ำ1มุม ประมาณนี้ครับที่ค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะคือถ้า2ปัก2จุดเนี้ยแล้วแบบมีวอร์ดหนึ่งอะสมมติมีคนหนึ่งอะมีวอร์ดหนึ่งปุ๊บแล้วมาปักตรงนี้คือจะปลอดภัยมากๆ3จุด1 2 3คือจะปลอดภัยทันทีเลยป่าเขาไม่น่าวิ่งมาตรงนี้แล้วก็เข้ามา gank ตรงนี้นะส่วนใหญ่ป่าเขาจะวิ่งมาตรง สามเหลี่ยม แล้วก็วิ่งมา gank ข้างหลังแล้วก็กลับที่ป้อมประมาณนี้ครับสำหรับการวอร์ดของ ADC นะ การเล่นของ ADC แต่ละตัวนะครับก็จะแตกต่างกันอีกเช่นกันเช่นแบบเราหยิบ ADC ตัวนี้มาแต่เล่นกับ sup ตัวนี้ไม่ได้ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยไม่ได้รีดประสิทธิภาพออกมาสูงที่สุดนะอย่างเช่นจินอย่างเงี้ยจินแนะนำจะเล่นเป็นกับพวก Thresh พวก Alistar พวกตัวละครที่มันมี CC ต่างๆ Gragas อย่างงี้ก็ได้ครับทุกคนมันต้องเลือกดูดีๆครับเลนนี้เป็นเลนที่ค่อนข้างที่จะลำบากนะมันต้องดูแบบ counter pick ด้วยแล้วก็ต้องดูอีกฝั่งว่าอีกฝั่งหยิบ sup ตัวไหนเราหยิบ sup ตัวไหนประมาณนี้มันค่อนข้างที่จะดูเยอะมากๆแต่ถ้าเรา มากับคู่หูมากับเพื่อนเนี่ยผมแนะนำเลย ใครเล่น ADC เนี่ยต้องมี support เป็น Duo ยังไงก็ต้อง 100% นะ เพราะว่าเล่นคนเดียวเนี่ยบางทีจังหวะเข้าเราอาจจะไม่ตรงกัน จังหวะแบบ การเข้ามาดูแลเราอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบไม่ตรงใจสักเท่าไรแบบ support บางคนมากับป่าใช่เปล่าแล้วก็ไป buff แต่ป่าเป็นลูลู buff แต่ป่าป่า buff เรื่อยๆ buff เรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วแบบเราไม่ได้อะไรเลยจากแบบ ตัวนั้นน่ะแบบเราไม่รู้ว่าจะเอามาเพื่อแล้วเราจะหยิบตัวนี้มาเพื่อประมาณนี้ครับก็แนะนำให้ดูหลายๆปัจจัยครับเช่น support เราเป็นตัวนี้เราหยิบตัวนี้ดีไหม support เขาเป็นตัวนั้นเราหยิบตัวนี้ดีไหม AD เขาเป็นตัวนั้นเราหยิบตัวนี้ดีไหมประมาณนี้ครับสำหรับเลนล่างมันต้องดูค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะก็เลือกตัวละครให้แบบเป็นพอเป็นเนี่ยก็จะเล่นเป็นแล้วก็แนะนำให้เล่นเป็นตัวละครอย่างน้อยสัก4-5ตัวประมาณนี้จะดีที่สุดครับทุกเลนเลยนะไม่ว่าจะเลนบนป่ากลาง ADC support เล่นเป็น5ตัวขึ้นไปเนี่ยจะดีที่สุดนะ มันสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเราก็สามารถเป็น main ตัวไหนตัวหนึ่งได้แต่ถ้าวันหนึ่งเราโดนแบนโดนเล่นหรือว่าแบบ โดนแบบทุกอย่างโดน counter pick blah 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 อะไรทำนองนี้ ก็แนะนำให้เล่นเป็นหลายๆตัวเข้าไว้ประมาณนี้ครับทุกคนเนี่ยปัญหาของ ADC ส่วนใหญ่คือจะตายคนแรกเสมอ position อาจจะไม่ค่อยแบบโอเคสักเท่าไรเราพยายามยืนยิงให้แบบเรามีที่หลบหรือแบบกระทั่งแบบยืนหลังกำแพงก็สามารถทำได้เช่นกันเช่นอีกฝั่งเขาสู้ตรงนี้ใช่ไหมปุ๊บๆๆขออนุญาตเนี่ยสู้อยู่อย่างงี้ปุ๊บๆๆๆนี่แล้วเราอยู่แบบ นี่เป็นแบบเนี้ยเห็นเปล่าเราก็สามารถเนี่ยยืนยิงเนี่ย ยืน kite ไปเรื่อยๆได้ปุ๊บๆๆเห็นไหมเราก็ไม่จำเป็นต้องเอาหน้าไปไถเราก็อยู่กับ support เราให้พวก Tank ให้พวกเลนบนป่ากลางเนี่ยเข้าไปสู้เราก็ยืนข้างหลังยิงแล้วก็ใช้ skill ไป ปึ๊บๆประมาณนี้สามารถยืนปุ๊บยิง คอยยิงไปเรื่อยๆ support ทีมได้ประมาณนี้ครับ และที่สำคัญเนี่ยการเล่น ADC อะมันเป็นตัวตีไกลใช่ไหมแล้วเวลาตีไกลเนี่ยทุกคนเห็นเปล่าระยะห่างของเรากับศัตรูเนี่ยมันจะค่อนข้างไกลครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยจะมองศัตรูเป็นหลักไม่เหมือนพวกตัวละครอย่าง Lee Sin อะพวกอย่าง Lee Sin เนี่ยมันประชิดใช่ไหมเราก็จะเห็นทั้งศัตรูเห็นทั้งเราในเวลาเดียวกันก็คือแบบว่าเราจะเห็นแบบ เราจะมองจุดเดียวก็คือจุดตรงกลางใช่ไหมเป็นตัวเรากับตัวศัตรูแต่พวก ADC เนี่ยอย่างเช่น Caitlyn อย่างเงี้ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะตีไกลมากๆผมขออนุญาตหาแป๊บหนึ่งนะ นี่ปึ๊บเห็นเปล่า Caitlyn แบบตีไกลมากๆ ปึ๊บๆๆๆๆเห็นทุกคนเห็นเปล่า ระยะห่างเราเนี่ยค่อนข้างที่จะไกลครับเห็นเปล่า แล้วส่วนใหญ่เนี่ยเราจะไปมองที่ศัตรูใช่เปล่าตอนเนี้ยตาของผมจ้องไปที่ศัตรูอยู่ผมไม่ได้มองตัว Caitlyn เลยก็จะไม่เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวผมประมาณนี้เราพยายามมองสลับครับว่าเออศัตรูเลือดเหลือเท่านี้แล้วนะเราก็เลือดเหลือเท่านี้แล้วนะประมาณนี้ครับแบบว่าเนี่ยยืนยิงไปก็จริงแต่ว่าเราก็ต้องมองตัวเราด้วยว่าตัวไหนอะเข้ามาล้วงเราหรือเปล่าไม่ใช่ว่ามองแต่ศัตรูประมาณนี้มันจะชินครับเวลาคนเล่นแบบตัวละครอื่นๆนะเช่นอย่างที่บอกไป Lee Sin Riven Sett Yasuo อย่างเงี้ยมันจะโฟกัสแค่ตัวเองกับศัตรูมันจะมองทีเดียวแล้วรู้เลยแต่ ADC มันจะทำแบบนั้นไม่ได้เพราะว่ามันเห็นเปล่า ระยะตีมันคือห่างมากๆแล้วเราแบบไม่สามารถแบบมอง2จุดได้ในเวลาเดียวกัน เราก็พยายามเล่นแล้วก็มองศัตรูได้แล้วก็มองตัวเราด้วยประมาณนี้ครับสำหรับการเล่น ADC นะการโดนล้วงยิงปุ๊บเนี่ยพอศัตรูมาปุ๊บเราก็ถอย ประมาณนี้ครับแล้วก็ยืนยิงไคไปเรื่อยๆปุ๊บ เห็นไหมเราก็มองตัวเรามองศัตรูมองตัวเรามองศัตรูสลับกันไปประมาณนี้ครับอันนี้เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะที่คนอื่นอ่ะไม่ค่อยจะสนใจสักเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นแบบเรื่องที่แบบไม่ค่อยชินใช่ไหมเวลาคนเลนอื่นมาเล่น ADC ส่วนใครที่เล่น ADC อยู่แล้วเนี่ยเขาก็มีเทคนิคของเขาต่างๆนานาก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์บอกได้ว่า มีเทคนิคอย่างนี้เพิ่มเติมมีอย่างงู้นอย่างนี้เพิ่มเติมเพื่อเป็นแนวทางให้กับผู้เล่นใหม่แล้วก็ผู้เล่นทุกคนที่อยากฝึก ADC ด้วยครับเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะเท่าที่ผมว่าแล้วก็ที่เจอมาก็คือพยายามมองตัวเองเยอะๆมองตัวเองมองศัตรูมองตัวเองมองศัตรูสลับกันไปครับพยายามให้ตัวเองเนี่ยไม่ตายในไฟแล้วก็สามารถมาแบกทีมได้ประมาณนี้มากันถึงเรื่องที่สลับเลนนะครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นความรู้เฉยๆก็ได้นะเราไม่จำเป็นต้องใช้ในเกมจริงก็ได้เพราะว่าส่วนใหญ่ใน rank อ่ะก็ไม่เห็นใครเขาชอบทำกันนะการสลับเลนเนี่ยแต่ส่วนใหญ่นะเวลาการใช้นะคือเวลามังกรหรือ Rift จะเกิดใช่ไหมเรา call กับป่าว่าป่าจะเอาอะไรป่าบอกว่าจะเอาสู้เขาก็คือสมมติว่าเขาโผล่ไหนเราก็ไปเอาอันนั้นเราก็สามารถเนี่ยโยกมากลางได้ประมาณก่อนมังกรเกิดสัก30วิประมาณนี้เราก็จะมาอยู่ตรงกลางกับ support ใช่ไหมก็แสดงว่าเราก็สามารถเราเป็น ADC กับ support อยู่ตรงกลางปุ๊บให้ mid lane ไปล่างแทนสมมติว่าเขา call เอามังกร เราก็กับ support กับเป็น4คนก็สามารถเดินมาเอามังกรทั้ง4คนได้หรือแม้กระทั่งแบบอีกฝั่งเขาเปิด Rift ปุ๊บเปิดเขาปุ๊บเราก็สามารถเนี่ยขึ้นไป ก็กลายเป็น4คนได้อีกเช่นกัน mid ก็อยู่ข้างล่างใช่ไหมก็ให้เลนบนเนี่ยลงมาช่วยที่ Rift เราก็ไป Rift แล้วก็ support กับป่าก็มา Rift ประมาณนี้ครับสำหรับการสลับเลนนะความรู้เอาเป็นความรู้แล้วกันเรื่องนี้ว่าการสลับเลนเนี่ยมันมีว่าแบบเราจะต้อง call ว่าเราจะเอาอันไหนจะเอา Rift ใช่ไหมจะเอามังกรหรือเปล่าอะไรทำนองนี้หรือจะเล่นชนศัตรูเล่นสู้คือแบบศัตรูเปิดไหนแล้วก็สามารถโยกไปอันนั้นได้เลยอันนี้จะค่อนข้างจะเป๊ะที่สุดก็คือการโยกตามศัตรูนะศัตรูจะเอา Rift ใช่ไหมแล้วเราชนะทีมเราแบบเงินนำมากๆแบบว่าเงินนำแบบ 1,000 ช่วงต้นเกมแบบ 2,000 อย่างเงี้ยเรามีของ item ชิ้นตันหมดเลยทุกคนแบบ item 1ชิ้นทุกคนอะไรเงี้ยเราก็สามารถไปแย่งเขาได้ประมาณนี้ครับสำหรับการสลับเลนนะ แล้วก็มีอีกเรื่องนึงครับสำหรับการเล่น ADC นะอันนี้ค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆนะต่อให้ต้นเกมเราเนี่ยจะ 0-3 0-4 ประมาณนี้ late game เราก็พยายามฟาร์มเรื่อยๆนะฟาร์มแบบว่าฟาร์ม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 อย่างเดียวเลย ADC อ่ะแนะนำให้แบบฟาร์มจนกว่าจะเกิดอ่ะแบบว่าฟาร์มทั้งป่าแย่งป่าแย่ง wave ทุก wave อะไรทำนองนี้ผมว่ามองว่ามันก็เป็นแบบอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เราชนะเกมนะเช่น late game เราเป็นตัวละครที่ต้องใช้ของมากๆอย่างเซริตัวละคร late game ต่างๆ ADC อย่างเงี้ยเราก็ต้องใช้ของค่อนข้างที่จะมากครับถ้าต้นเกมเนี่ยเราสู้ไม่ได้ใช่ไหม late game เราก็สามารถสู้ได้แน่นอนเพราะว่า ADC มันค่อนข้างที่จะแรงมากๆบางตัวถึงขั้นที่แบกได้เลยทุกคนแบบว่า ADC นี่คือแบบถ้าได้ของตันแบบเซริอย่างเงี้ยแบบว่ามากับลูลูมากับยูมินี่คือแบบ มีไอเทมสัก 4-5 ชิ้นนี่คือแบบแทบจะชนะเลยถ้าแบบเขาเล่นเป็นแล้วก็รู้วิธีการเล่นนะประมาณนี้ คนส่วนใหญ่เนี่ยจะแพ้แล้วก็ยอมแพ้ซะส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่ก็แนะนำให้ฟาร์มเรื่อยๆสำหรับตัวละครอย่าง ADC นะ มันจะไม่เหมือนเลนอื่นครับทุกคนแบบเลนอื่นเลนบนคือแพ้แล้วมันจะแพ้ยาวเพราะโดนทั้งป้อมโดนทั้งนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เราก็ต้องแบบมารอมารับ wave รับ minion รับศัตรูที่เลนบนประมาณนี้ครับแต่ว่า ADC เนี่ยเราพยายามฟาร์มฟาร์มอย่างเดียวทุกคนฟาร์มเรื่อยๆจนกว่าเราจะมีตังค์มีของยังไง late game ก็สามารถแบกได้ถ้าทีมเราไม่เสีย soul ไม่เสีย Baron ไม่เสีย Elder ประมาณนี้ว่าได้มังกรสักหนึ่งตัวกับแบบ ฟาร์มเรื่อยๆฟาร์มเรื่อยๆจน late game เราก็สามารถมีเงินเอาไปตบหน้าเขาได้ ประมาณนี้ครับสำหรับการเล่น ADC คร่าวๆนะ ส่วนใครที่เล่นเป็นหรือว่าเล่นเซียนอยู่แล้วนะก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์บอก ให้ทุกคนได้รู้ได้เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปสอนแค่มือใหม่นะวิธีการวอร์ดวิธีการยืนวิธีการมองตัวละครเพราะจะบอกว่าแบบมันเป็นข้อเสียหลักๆของแบบคนเล่น ADC ก็คือ จะไม่มองตัวละครตัวเองเพราะมันเป็นตัวละครตีไกล มันต้องโฟกัส2จุดก็คือจุดเราแล้วก็จุดเขาประมาณนี้ครับ ก็อยากฝากให้ผู้เล่นใหม่ทุกคนเนี่ย เล่นเกมให้มีความสุขแล้วกัน แล้วก็ใครที่เก่งๆเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์บอกวิธีเพิ่มเติมได้ เช่น ตรงนี้ผมสอนผิดนะ ตรงนี้ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ครับทุกคนเปิดกว้างมากๆ แล้วก็อยากให้ผู้เล่นใหม่ทุกคนเนี่ยเล่นเกมอย่าง มีความสุขอย่างที่บอกไป ขอบคุณ 1,000 sub อีกครั้งมากๆ ก็ ขาดตอนนี้ขาดแค่เลนบนแล้ว เดี๋ยวผมมาสอนแน่ๆเลยเลนบน ก็ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ครับเดี๋ยวไว้เจอกันครับทุกคน บ๊ายบาย